เอาละสวัสดี farmer ทุกคนกันด้วยนะกลับมาอีกครั้งในเกม Stardew Valley นะครับผมวันที่ 20 ฤดูใบไม้ผลิปีที่ 2 เนื่องจาก EP ที่แล้วที่เรา เก็บ Starfruit ไปแต่ว่าลืมเอา Starfruit มาลงนะฮะ วันนี้ก็จะได้ไปซื้อมาลงสตรอเบอรี่นี่ก็ขายได้แพงเหมือนกันนะเนี่ยคุ้มไหมน่าจะคุ้มนะเพราะว่าเราซื้อไปประมาณ 40,000 กว่าบาทนะฮะสำหรับสตรอเบอรี่ โอเคก่อนจะไปซื้อ Starfruit ก็อัปเกรด คอกสัตว์ของเราให้เป็นเวลตันซะมันจะได้ เพิ่มปริมาณความจุของสัตว์แล้วก็ให้อาหารได้เยอะให้อาหารอัตโนมัติด้วยนะโอเคแล้วก็มาซื้อ Starfruit ไปลงตังค์แทบจะไม่เหลือ ดีนะมีเมล็ดเก็บไว้ด้วยก็เลยพอลงไปก่อนนะโอเคแล้วก็เอาของขวัญวันเกิดไปให้เซนนะครับผม แล้วก็เอาของขวัญไปให้สุดที่รักของเรานะแคโรไลน์นะฮะ9หัวใจแล้วแล้วก็เอาของขวัญไปให้แอบิเกล จนสุดท้ายหัวใจก็ขึ้นเป็น8ดวงเรียบร้อยสำหรับอาบิเกลฮะนี่โอเค จะเอาของขวัญไปให้ ABC ก็ของขวัญเริ่มเต็มแล้วฮะแล้วก็มาจัดการฟาร์มไม้ของเราต่อนะเพราะว่า EP ที่แล้วยังจัดการไม่เสร็จนี่ได้ Secret Note มาด้วย น่าจะขาดอีกอันนึงน่าจะเต็มแล้วนะสำหรับ Secret Note ของเรานะฮะโอเค จัดการซะสร้างทางเดินให้เรียบร้อยตัดไม้จนมืดค่ำอะวันนี้ก็แทบไม่ได้ทำอะไรอีกแล้ว จัดการฟาร์มไม้เพราะว่าไม้เราขาดมากนะจะไปซื้อโรบินมันก็ขึ้นปีที่2แล้วราคาไม้มันขึ้น3เท่า4เท่านะอันละ50กว่าบาทนะเสียดายตังค์ก็เลย สละเวลานิดหน่อยปลูกไม้ตัดไม้เองน่าจะคุ้มกว่านะครับผมเอาตังค์ไปไว้ทำอย่างอื่นก่อนเพราะว่าตอนนี้เรายังหาตังค์เก่งๆไม่ได้นะ โอเคเข้าวันที่21ครับ วันก่อนไม่ได้ทำอะไรเลยนอกจากตัดไม้วันนี้ก็เดี๋ยวดูก่อนว่าจะทำอะไรบ้างวันนี้ไม่มีวันเกิดใครนะฮะ เซ็นส่งสูตรทำอาหารมาให้นะจากเราให้แล้วก็ปีแอร์ มีช่อดอกไม้มาขายที่ร้านปีแอร์นะครับผมแล้วก็ปีแอร์ขอซาซิมิ โอเคก่อนทำอะไรก็จัดการฟาร์มให้เรียบร้อยซะ ทัฟเฟิลเริ่มออกแล้วนะแต่ว่า ข้อผิดพลาดอย่างหนึ่งที่ผมทำก็คือเอา คอกสัตว์ไปวางปิดทางออกนะทำให้สัตว์ได้ออกยากไปหน่อยทำให้หมูออกมาเดินยากทำให้เกม lag นะเดี๋ยวเราต้องไปย้ายสักวันหนึ่ง โอเคขอเก็บสตรอเบอรี่ก่อนนี่แล้วก็ craft เครื่องทำน้ำมันทัฟเฟิลนะฮะ โอเค แล้วก็มาทำไฟเบอร์เผื่อไว้ด้วยนะเผื่อได้ใช้อาจจะไม่ได้ใช้เยอะเหมือนแต่ก่อนแล้วแต่ว่าก็ทำเผื่อไว้ฮะจะเอา mix seed เผื่อได้ครับ rare seed โอเคพอเข้าไปในเมืองก็ไปเจออีเวนต์ของเซนนะฮะ เป็นเซนถ่ายโฆษณาของโจจ้าเพื่อแลกเงิน 10,000 บาท คินนี่ตอนแรกอาจจะพูดไม่ค่อยเก่งนะแต่พอได้พูดแล้วโอ้โหบอกเลยว่าไล่ยาวเป็นสนามฟุตบอลนะพูดอย่างยาวใครที่เล่นแล้วก็ไปลองดูนะคินนี่พูดแบบโอ้โห 3-4 หน้า โอเคหลังจากกินโจจ้าเยอะก็กลายเป็นสีฟ้าไปนี่แหละไอ้หนุ่มพูดเยอะนักนะเองอะ โอเค วันนี้ก็มี quest ให้ไปหา copper นะ 40 อัน บอกเลยว่า copper กับเหล็กนี่เป็นอะไรที่หายากมากนะ ทองผมยังหาง่ายกว่า copper กับเหล็กเลยจริงๆ ยิ่งวันนี้ดวงไม่ดีด้วย ไปหาเสร็จก็ไปคุยกับคลีนซะ ตัวหายสีฟ้าแล้วนะ เกือบไม่ทันนะคลีนเก็บกำลังจะเดินกลับบ้าน โอเค โชคดีเดินมาเจอ โอเค วันนี้ก็เข้านอนนะ ไม่มีอะไรทำ เอ้ย ไม่ใช่สิ หมดเวลาแล้ว โอเค เนื่องจากเมื่อวานลงเหมืองทั้งวัน แทบไม่ได้ทำอะไรเลย แค่หา copper 40 อันอะกินเวลาไปทั้งวันอะ โอ้โคตรจะเหนื่อยบอกเลย วันนี้ก็ผลผลิตโตก็เก็บผลผลิตซะ โอเค รู้สึกต้นชาจะโตแล้วด้วยนะ นี่ฮะ แอบบี้บอกว่า แอบบี้นัดเจอเรานะ ที่ห้องของเธอนะ ตอนประมาณ 2 ทุ่ม โอ้โห อีหนู มันจะดีเหรอ โอเค แล้วก็ปีแอร์ ก็เนี่ยต้นชาโตที่เราปลูกไว้ 12 ต้นของเราก็เก็บไปฮะ ใช่ไหม ใช่ 12 ต้นไหม ไม่รู้ เก็บชา เก็บจัดการฟาร์มซะให้เรียบร้อย เอาทัฟเฟิลมาทำน้ำมันซะ เก็บสตรอเบอรี่ซะ นี่ก็ได้เงินดีเหมือนกันนะเนี่ย เพราะว่ามันปลูกแล้วมันอยู่ตลอดไง จนกว่าจะจบฤดูมันก็ให้ผลผลิตเรื่อยๆ โอ้โห แล้ววันนี้ชา เอ้ย ไม่ใช่ชาสิ ไวน์ของเราหมักเต็มแล้ว โอ้โห บอกเลยว่าอย่างรวย นี่แหละแหล่งเงินทุนชั้นดี เก็บไปเลยฮะ นี่หมักซะให้เรียบร้อย แล้วก็เอาไวน์มาขายซะ 36 ขวด ต้ม โอ้โห เงิน 80,000 กว่าบาท จากเงิน 0 บาท กลายเป็น 80,000 ในชั่วพริบตานะ แล้วก็เอาช่อดอกไม้มาให้อาบิเกลซะนะ จะได้ทำให้หัวใจขึ้นจาก 8 ดวงไป 10 ดวงได้นะ ตอนแรกมันจะล็อกไว้แค่ 8 ดวงนะ แต่ถ้าเราให้ช่อดอกไม้ไปก็ จะสามารถทำ10 หัวใจได้นะ แล้วก็ย้ายคอกสัตว์ออกจากกันนิดนึงนะ ตอนแรกจะวางสูงขึ้นไปนิดนึง แต่ว่าติดหมูอยู่ เราต้องไปปิดคอกสัตว์ก่อนถึงจะย้ายง่ายกว่านี้นะ โอเค ไม่เป็นไร ได้แค่นี้ก็แค่นี้ไปก่อนนะ แล้วก็สั่งทำโรงเก็บของเพิ่ม จะได้เก็บกล่องหรือเก็บอะไรที่สำคัญสำคัญไว้ข้างในนะ เผื่อทำถังหมักไว้เพิ่มก็จะเอาไปเก็บในนี้ด้วยนะ โอเค ทำเสร็จเรียบร้อย ดูซิแล้วก็มาดู quest กระดานนะ นี่โรบินขอไม้แข็ง 80 อัน รอบก่อนเราทำไม่สำเร็จ แต่ว่ารอบนี้เราต้องทำให้ได้นะ จะเอาของขวัญไปให้เพนนี แต่ว่าก็มาเจอ อีเวนต์ของป้าแพมนะ ที่เราส่งไวน์มันฝรั่งให้ไป12 ขวด มันจะเป็นยังไงอะป้า ไวน์มันฝรั่งอะมันทำได้เหรอ มันฝรั่งมันเป็นผักนะ เรียบร้อยครับ ป้าชิมไปละ พุ่งเลย เรียบร้อย ผมบอกแล้ว มันฝรั่งมันไม่อร่อยหรอก มันเป็นผัก <laughs> ป้าบอกไว้มันฝรั่งไม่ใช่ลิงบาบูน เอ๊ะหรือว่าเราดองไม่เป็นเองวะ แย่ละสิ แล้วเราขายได้ยังไงเนี่ย โอเค แล้วก็ของขวัญไปให้เพนนีซะ เรียบร้อย เพนนีก็หัวใจ8ดวงอะ เหลือแค่เอาช่อดอกไม้มาให้ก็จะสามารถขึ้นไป10ดวงได้นะ ผมจีบแม่งทุกคนเลยนะในเมือง เอาให้10ดวงให้หมดเลย แล้วค่อยแต่งงาน โอเค แล้วก็เอา นี่มาขายซะ ขายนี่เสร็จเราก็จะสำเร็จ quest นี่นะ แล้วก็มาแก้มือจาก quest ของโรบิน นะ ไม้แข็ง80อัน ตอนแรกก็ ไม่คิดว่ามันจะสำเร็จง่ายขนาดนี้นะ แต่ว่า ดูสิ ตัดแค่2ต้นได้มา29แล้วอะ ต้นไม้พวกนี้มันให้ hardwood เยอะมากนะ คือทีแรกผมก็ไม่คิดว่ามันจะ ได้เยอะขนาดนี้นะ แต่ตัดไปตัดมา อ้าว เรียบร้อยครับ 70แล้ว ขาดอีกต้นเดียว 80 อันเลย อ้าว ง่ายเกินนะสำหรับ hardwood ของโรบิน ดู เรียบร้อย 80 80 80 ท่อน เรียบร้อยครับ ได้ละ สำเร็จ quest เหลือแค่เอาไปใส่ใน ที่ทำงานของโรบินก็เรียบร้อยครับ สำเร็จ quest เลย โอเค ขุดเสร็จก็ปลูกไปฮะ อันที่จริงถ้ามันโตแล้วเราปล่อยไว้มันก็จะสามารถdrop seed มาลงเรื่อยๆนะ มันก็จะเยอะขึ้นเรื่อยๆนะ แต่ว่าแค่นี้มันก็เยอะมากพอแล้วนะ ก็โอเค ปลูกเสร็จก็ใส่ปุ๋ยซะ เพิ่มความเร็วในการโต จากนั้นก็เหมือนเดิมครับ ไปจัดการฟาร์มต้นไม้ของเราซะให้เรียบร้อย เพราะว่าไม้ขาดเหลือเกินช่วงนี้ ตัดเผื่อตัดนี่ไปเลย ไปยาวๆ ระหว่างตัดไปก็ได้ Secret Note ไปด้วยนะ ก็น่าจะครบแล้วนะ ตอนเนี้ย อันนี้เป็นของชอบของ NPC ของชอบของคนในเมืองนะฮะ โอเค จากนั้นก็ตัดไม้ต่อยาวๆครับ เราจัดระเบียบฟาร์มเสร็จแล้วที่เหลือก็คือฟาร์มไม้นะฮะ ไป ลุยกันเลย โอเค ตัดไม้จนมืดค่ำ ไปกันดีกว่าฮะ ย้ายจูนิโมนิดนึง ตันมันขวางทาง โอเค แล้วก็เข้านอนจบวัน ไม่มีอะไรทำแล้ว นอนเลยฮะ วันนี้เรียบร้อย น่าจะสำเร็จ quest ไปอีกหนึ่ง quest นะ